รู้สึกว่าสีขาวมันสวยกว่า ถ้าเข้ากับชุดเนี้ยนี่ราคาแค่100เดียวเองอะเสื้อน่ารักมาก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Belle.ALIve39 นะคะ วันนี้ก็จะพามาเที่ยวตึกแดงกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามีอะไรให้เราไปช้อปปิ้งกันบ้าง ตอนนี้นะคะก็อยู่ด้านนอกของเขานะคะ ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นแบบของกินนะคะ นี่ของกินอยู่ด้านนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้าง
วินเทจเก่า
ชั้นแรกนะคะก็จะเป็นพวกของอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ พวก accessory นะคะ ส่วนชั้น 2 ก็จะเป็นพวกของแต่งบ้านนะคะ แล้วก็เป็น accessory เดียวกับชั้น 1 เหมือนกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็ขึ้นมาชั้น 3 แล้วค่ะ ชั้น 3 ก็เริ่มมาเป็นเสื้อผ้ากันแล้วค่ะ นี่ก็เป็นเสื้อผ้าแบบวินเทจกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง นี่น่ารักมาก <laughs> นี่ราคาแค่100เดียวเองอะเสื้อน่ารักมากดูสิชุดเหมือนนี้เลยอะ Wednesday
You know how Mr. Kensington feels about
นี่นะคะก็เป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมมือสองนะคะ มีหลายแบรนด์มาก
โอ้อันนี้มันจะเปิด
ขายที่แบบ200-300อะไรเงี้ย เป็นหลักร้อยราคาดีมาก ตรงนี้นะคะก็จะเป็นนาฬิกาแล้วก็เป็นกล้องดิจิตอลซึ่งแบบคนกำลังฮิตเลย นี่นาฬิการาคาแบบหลักร้อยน่ารักมาก นี่นะคะก็จะมีแผ่นเพลงแบบ
ไวนิล
เขาเรียกไวนิลค่ะ ไวนิลขายได้มีหลายวงเลย นี่เป็นยุคที่เรายังไม่เคยเกิดเลยเนี่ยเอ้ยยังไม่เกิดเลยสิ มีวงนี้ด้วยจักรยาน ไม่รู้เป็นจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์ดูสิสวยมากเลย นี่นะคะชั้น3ก็ของเยอะมากแบบมีอะไรให้เราอยากซื้อหลายอย่างเลยขึ้นไปดูชั้นถัดไปดีกว่าค่ะว่าเขาจะมีอะไรขายอีกบ้างนี่นะคะก็จะเป็นชั้นถัดมานะคะก็เป็นชั้น4แล้ว ก็ เสื้อผ้าวัยรุ่นมากขึ้นค่ะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าวินเทจนะคะตรงนี้นี่เสื้อยีนเขาสวยมาก นี่นะคะก็จะเป็นผ้ามือสองแบบสวยๆทั้งนั้นเลย นี่เอามาทำเป็นเสื้อกันได้ บอกเลยนะคะว่าถ้าใครมาหาเสื้อผ้าวินเทจนี่แนะนำมาที่ตึกแดงเพราะว่าของเขาเยอะมากแบบ เดินดูจนตาลายไปหมดแล้วแบบเต็มไปหมดเลยดูสิ เสื้อน่ารักเป็น Adidas นะคะ นี่ เท้าแบบน่ารักน่ารักเลยอะ ดูสิ เป็นบูทก็มี เก๋มากแต่ละชุดก็คือแบบ นี่เฉพาะราวนี้50 บาทดู ราคา50 บาทเสื้อผ้า นี่นะคะตามหารองเท้าบูท นี่สีขาว นี่สีดำรู้สึกว่าสีขาวมันสวยกว่าถ้าเท่ากับชุดเนี้ย ชุดนี้คือสะดุดตามาก สวยมาก นี่เบลมาเจอเสื้ออันนี้นะคะ Ralph Lauren นะคะแบบตอนนี้เขากำลังฮิตเลย สวยมากดูสิ ดูสิ ถ้าทุกคนชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้ Belle.ALIVE39 นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย